สวัสดีครับ สวัสดี สโลแกนนี้ ชิมเที่ยวทั่วไทย ชิมไปไม่เดือดร้อนใคร ก็ช่องนี้ไง ช่องป๋าพาชิม
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋าพาชิมนะครับ ตอนนี้เรา กลับจากทำบุญ นะ ก็เวลาก็ เที่ยง 40 นาที นะครับ ก็จะไปทานอาหารกันนะครับ ก็มีอยู่ร้านหนึ่ง ก็ที่เป็นตำนานนะครับ นานมามากแล้ว
นานมามากแล้ว
เป็นร้านอาหารป่านะ
ถูกต้อง
เห็นไหม
เห็นแล้ว
นะครับ ถึงสี่แยกบางคล้านะครับ ก็ กำลังทำถนนนะครับ ก็จะดูยากหน่อย ถึงร้านแล้วนะครับเนี่ย ที่รถจอดนะครับ ชื่อร้านอาหารป่า สี่แยกนะครับ สี่แยกบางคล้านะครับ
ตอนนี้อาหารป่าเราหมดแล้วนะครับแล้วก็เหลือปลา
เหลือไก่บ้าน
ไก่บ้าน
ปลาบึกปลาโชกุนปลากระพง
แล้วก็หมู
เอาปลาบึกผัดฉ่าแล้วกันครับผม
เป็นราดข้าว
เป็นกับข้าวฮะ
เป็นกับข้าว
ผัดเผ็ดปลาอินทรี
ปลามีแค่ที่บอกแหละปลาบึกปลาโชกุนปลากระพงค่ะ
เนี่ยลูกค้านั่งโต๊ะใหญ่แล้วสั่งไปหมดแล้ว
สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอโทษ FC ด้วยแล้วกัน มาสาย มาบ่ายใช่ไหม บ่ายโมงหมดอะ
เราไปวัดมาไปทำบุญ
คนเยอะ หมดเหลือ อะไรนะสักทีเหลือ
ปลาบึกไก่บ้าน
ผัดชา
กับไก่บ้านผัดเผ็ด
แล้วก็ต้มยำรวม มีแค่นี้จริงๆนะครับหมดแล้ว เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาแก้ตัวอีกทีนึง ทบทวนเมนู
ไข่หมดแล้วนะครับเราไม่ได้ส่ง
แค่นี้พอก่อน
พอแค่นั้นกันนะ
ขายดีนะ
คิดดูแล้วกันไข่เจียวก็หมด
ต้มยำรวมมิตร ผัดชาปลาบึกผัดเผ็ดไก่บ้านข้าวเปล่า3 จาน
จบครั้งจบ
แล้ว มีชาเขียวกับชาไทยอีกหนึ่ง
โอเค
พอได้รีวิว
ได้อะไรนะเครื่องดื่ม
เขาขายเครื่องดื่มแล้วนะครับ
ทุกงานใช่ไหม นี่อะไร
ชาไทยกับชาเขียว
ชาไทย เป็นไงบ้างได้ไหม
ก็เข้มเข้ม เข้มนะกิน
อาหารมาแล้ว2 อย่าง นี่เป็นผัดเผ็ดไก่บ้าน ต้มยำรวมน้ำใส เหลืออะไรนะเหลือปลาบึกผัดชา ใช่ไหม งั้นก็รอสักครู่ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันเลย เดี๋ยวเราจะมาชิมกันเลยนะครับ
เราจะมาชิมกันแล้ว เอาอะไรก่อนดี
เอาเลยโซเชียลลุย เจ้าหน่อยลุย
มาป่าก็ต้องเริ่มที่ปลา
อืม
นี่ไง
ผัดเผ็ดไก่บ้าน
อร่อยอร่อย อร่อย
อืม
น้ำเขาอร่อย
ผัดชาใช่ไหม
เดี๋ยวจะคลุกกับข้าวเลย
เออ
ต้มยำกับเปรี้ยว
ร้านนี้เป็นร้านตำนานเลยนะ ได้อะไร ไก่บ้านนะ เลย
นี่ปลาบึก อร่อย
แล้วเราจะไปชิมกัน ปลาบึกผัดฉ่า
ถูกต้อง
เป็นกับข้าวเลย นี่เป็น ต้มยำรวมเนาะ เป็นน้ำใสนั่น จะได้ เข้มข้นดิ อันนี้เป็น ผัดเผ็ดไก่บ้าน ก็แนะนำนะครับ สี่แยกบางคล้า เราก็ทานมาได้พักหนึ่ง เป็นไงบ้างโตเกียวทาน พริกน้ำปลาเด็ดนะพริกน้ำปลาเนี่ย
อันนี้ก็อร่อย
อร่อย บรรยากาศร้าน ลูกค้าเยอะมากเลย ตอนนี้มาทานอาหาร เยอะนะเนี่ย ไม่เยอะด้วย วันนี้เรามาที่
วันที่สอง
ครั้งที่สองแล้วนะ อาหารป่าสี่แยก บางคล้านะ
เด็ด โตเดิม
เดี๋ยวถ้ายังไงก็ ต้องลงคลิปพร้อมกันไปเลย เราจะได้ชมกัน สั่งไปแล้วนะสั่งอะไรวันนี้
เจ้าเก่าผัดฉ่าปลาบึกเพิ่มเติมมีเก้งผัดเผ็ด แกงป่าเนื้อและไข่เจียว
โอเค
ตัวนี้ดับเผ็ดดับเผ็ด
เดี๋ยวรอ อาหารมาแล้วแกงป่าเก้งนะ ได้อะไรคิวแกงป่าเนื้อ
เออแกงป่าเนื้อ
อันนี้ผัดชาปลาอินทรี
เก้งคือผัดเผ็ด
ไข่เจียวหมูสับ
ขอบคุณครับ
ข้าวมาแล้ว
น้องข้าวเป็นโถเหรอ
เมนูวันนี้มี4อย่าง แกงป่าเนื้อ ผัดเก้ง ก็มีไข่เจียวหมูสับแล้วก็ นี่จะไม่ผัดเก้ง อันนี้ผัดฉ่าปลาอินทรี แล้วเราจะมาชิมกันครับ แกงป่าโอ้โห ร้อนเฉยเลย
คอมเมนต์ด้วยนะคอมเมนต์
อร่อย ผัดฉ่าปลาอินทรี
เป็นไงบ้าง
อร่อย เราจะมาลอง ไข่เจียวหมูสับ พริกน้ำปลาใช้ได้ไหม อ่ะลุย
อร่อยมาก ไข่เจียวเนี่ย
หน่อยเป็นไงบ้าง ได้ฮะ
ได้